อันนี้
เอาบ่ทันบ่ทัน
นี่ปูปูปู
บ่ทัน
ปัดข้าวเดียวบ่น่ะ
เออ
เดี๋ยวไม่ทำลาย
ไปเหยียบคันแท่หน้าเพิ่นมูลเบิด <laughs> อู้นี่
นี่นี่ตีนนี่
ใช่
มันเป็นยำปูปะข้าบัดนี้
เอาเบิดซุอย่างคักเนาะ
เอาหลายโตอยู่เด้อ
เอาเบิดซุอย่างคักเนาะเฮานี่
ไม่เอาอันนั้นคือ
โอ้แต่มันปิ่งได้เอาเบิดโลดบ่เอาแต่ปิ่งแล้วเนาะเฮ้ย
ป่าอี
ฮะ
เราก็ป่ากัน
อุ้ยอุ้ย
เอาผักกระแง่งหมดนี่น่ะ
เออผักกระแยงเป็นปลาใหญ่อันนี้
ลงแหม มันต้องนำเรียงๆสิมันจังมี
บ้านี่ก็มีคือกันแหละนี่
ลองเบิ่งดู
แต่มัน น้ำไหลสิทันมันบอก
ทันมันก็สิเห็นหลัง
มีบ่
อุ้ยนี่เด้นี่เด้
หันดีหันดี
เอาสวิงมาสอด
สวิงยังสวิงเขาบ่ได้เอาลงมาเนาะ มันตอนนี้ก็ได้ฮอดป่า
เขาต้องยำยำมากก็ต้องยำหนึ่ง
งูเห่าแล้วบัดนี้ขึ้นมา
ไม่เอาให้กินบ่
แล้วก็เก่งเนาะหาปูหาปลา หากินเก่งซุอย่าง
อุ้ยยี่ดีอยู่
เออเนี่ยมันขึ้นน้ำก้น
หลังเนาะ
เหยียบขึ้นเป็นโลดเดี๋ยวมันก็สินั่น
เอาถือผักกูดนั่น
นี่
เจ้าคุปูมัน โอ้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 หาคนลม
ได้บ่อี มันไม่ขึ้นเลย
มันไง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ไม่ขึ้นที่หลัง
เออมันขึ้นที่หลังกันยังวะ
อุ้ย คุณอีบ่งตายเดี๋ยวอุ้ยพี่น่ะ
อุ้ยอุ้ย
แม่
ได้อยู่นะปูก็ เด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 
ได้เลยค่ะได้เลย นี่นี่นะพูดนะ
เนาะไปไซกันนั่นเพราะว่าได้แต่ปู เอาสู้ยาง
เอาไปแต่ละ
ต้านได้ติงได้ บอกแต่ปิ่ง <laughs> ปิ่งแวนเลยจ้าพูดอันนี้ก็เลย
เอาดองน้ำเปล่าไว้หรืออี
ตำใส่บักต้องก็แซ่บเด้
ต้องสิเนี่ย
บักต้องนั่น
ไม่ว่าผัวเอื่อยแล้วเด้ อุ้ยเห็นเดี
พี่มายำตรงผีสาพี่ตรงเครื่องนี่นำไหลลงมานี่
นี่ยาย มันขึ้น
เก็บบ่ได้มือค่าผักกูด
ที่หลัง
มันขึ้นที่หลังอันล่ะ มันคือขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นที่หลังเขาด้วยนะ
กับตา
พี่
เหยียบไปเหยียบมางูโผล่อยู่แลนนี่
งูก็เอาแต่เป็นงูสิง
ไว้ตัวบางไงได้เท่ที่ดำมือคืบเลย
เอาขึ้นให้เลยดูสิ
มันเด้เดพุ่นเด้
อุ้ยเห็นดิ
ไปใส่จิ้มหายหันคือว่าอีหลีแล้วนี่ เอาบ่แม่นปูบ่บางอย่างนี่
เข้าไปถ้าเอาบอมเบลตะไตเอา
โห
เอออีหลีปูนา
มันดิเออ หน่อยโพดมันเว้น เอาปล่อยเว้นมันใหญ่
ว่าเพราะอะไรอย่างยายกินข้าว
พุ่นเด้